ฉันเลยฉันก็ตอบ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับโอ้โหวันนี้ผมจะเอาใจคนที่ชอบตำมะหุ่งนะหรือว่าตำบักหุ่งนะฮะหรือว่าส้มตำมะละกอนะครับ หรือว่า ยำมะละกออะไรต่างๆนะนี่ครับวันนี้ผม ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะทำนะครับผมเห็นต้นมะละกอต้นหนึ่งนะครับมันสุดยอดมันดกมากนะมันขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะ
ดกมากเลย
ไม่แน่ใจว่า ไม่มีใครเอาเม็ดมาหว่านเนี่ยฮะมันมาจากไหนไม่ทราบนะครับมันขึ้นเองนะฮะ แต่ที่ให้ดูไม่ใช่ต้นนี้นะครับไม่ใช่ต้นนี้ผมจะพามาดูต้นนี้นะครับทีแรกตกใจมันมีอยู่ 4-5 ลูกนะไม่ใช่ต้นนี้นะฮะนี่พามาดูต้นนี้ครับ นี่เลยโอ้โห ไหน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  ไหนไหนนี่โอ้โห มะละกอพันธุ์ไหนไม่ทราบครับไม่ใช่
พันธุ์อะไรเนี่ยพันธุ์บ้านๆหรือเปล่า
แขกดำนะฮะนี่ครับลูกมันใหญ่มากเลย
ใช่ ลูกใหญ่มากเนาะ
ใหญ่เท่าลูกมะพร้าวนะครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดนะมือคนนะมือคนอยู่แค่นั้นนะฮะ นี่ครับเปรียบเทียบดูมือคนนะฮะนี่ครับ
อืม
แก่พอกับลูกมะพร้าวเลยฮะโดยเฉพาะตรง
อืม
ปลายต้นนะฮะ
เฮ้ยหล่นลงไป
ต้นมันไม่สูงมากนะฮะ นี่ครับ
อืม
ถือว่าดกนะครับเพราะว่าต้นนี้เดี๋ยวนะผมนับดูนับ
มีกี่ลูกนับดิ 2
2 4 6
4 6 8 10 12 13 13 10 13 17 17 20 21ลูก
21ข้างบนอีกอ่ะ
21 ข้างบนอีก
ดูข้างบนอีกโอ้นี่ข้างบนอีก
ข้างบนเดี๋ยวนะข้างบนดิ อุ้ยตายแล้วลูกเล็กๆข้างบน 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26ลูกทั้งลูกเล็กๆแล้วยังข้างบนนู่นอีก
นี่ โอ้โห กำลังจะขึ้นอีก 20 ข้างบนอีกข้างยอดนี่อีกนะครับผมว่าต้นนี้น่าจะได้40 ลูกนะฮะต้นนี้นะฮะ
โอ้ยทำไมมัน
ต้นเดียวนะครับ
เดี๋ยวมันจะหักแล้วนั่นน่ะ
โอ้ หนักมากเลยฮะโดยเฉพาะช่วงปลายๆที่มันขึ้นก่อนนี่ครับแบบนี้นะลูกใหญ่ๆมากนะครับ ทะลุมะพร้าวเลยฮะ นี่ถ้าเกิดว่า พอดีมันอยู่ข้างๆโรงเรือนะฮะ
พันธุ์อะไรอะพันธุ์อะไรนี่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรลูกกลมๆนะลูกกลมๆนะใครทราบสายพันธุ์นะครับ
มันลูกป้อมๆอ่ะลูกป้อมๆ ลูกป้อมๆแล้วก็ใหญ่ด้วย
บอกด้วยนะครับ มันอยู่ตรงแถวๆโรงเรือนี่ครับโรงเรือจันทิมารีสอร์ทนะครับข้างลำน้ำนะมันขึ้นเองนะครับเนี่ย ธรรมชาตินะครับ ก็
อันนี้จะสุกแล้วอาจจะสุกแล้ว
เอาใจ คนที่ชอบส้มตำมะหุงนะฮะตำมะละกอนะ
แต่ไม่แน่มันอาจจะไม่กรอบก็ได้นะพันธุ์นี้มันเวลาไปทำส้มตำมันอาจจะเหนียวเหนียวไม่รู้นะเพราะเคย
มันมีสองแบบคือเหนียวกับกรอบนะฮะ เดี๋ยวจะลองเอาไปตำดูนะครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับถ้ามันอยู่แถวอีสานไม่เหลือนะครับผมบอกตรงครับถ้าอยู่แถวอีสานนะ เกลี้ยงตั้งแต่ลูกเล็กๆแล้วครับ
ตาระวังตะปูนะเนี่ยอย่าเหยียบนะ
<laughs> แต่ว่านี่ครับมันอยู่ได้นะตรงนี้นะฮะ นี่ครับทางอีสานชอบกินมากนะครับสำหรับส้มตำนะ ลูกเล็กเด็กแดงก็กินกันหมดนะครับสำหรับส้มตำถือว่าเป็นอาหารหลักของคนอีสานนะครับ นะแต่ทางภาคอื่นก็กินเหมือนกันครับแต่ว่าคงจะกินไม่ใช่เป็นอาหารหลักอะไรเงี้ยครับ กินนานๆกินทีนะครับส้มตำถือว่าคนไทยทุกคนกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะฮะ เจอมะละกอเนี่ยต้องหยิบไปตำส้มตำกันทันทีครับ นี่ครับเอาใจคนที่ชอบส้มตำมะละกอหรือว่าตำบักหุ่งนะฮะนี่ครับ แกงส้มก็ได้นะครับได้หมดนะฮะพวกนี้แกงส้มใส่ปลาใส่อะไรได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ต้นมะละกอป่านะครับ ไม่มีเจ้าของครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ